แซ่บ ผัก ยอดอ่อนๆ ค่ะเนี่ย สวัสดีจ้า วันนี้ได้แกงเปรอะหน่อไม้ค่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ มาจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้า ข้าวเหนียวจ้า หน่อไม้อ่อนๆ เลยค่ะ แกงใส่เห็ดค่ะ แซ่บ ผัก มาจ้า ยอดอ่อนๆ ค่ะเนี่ย แกงใส่ใบยะนางหอมๆ ค่ะ เนื้อจ้ะ โอ้ย แกงแคบหมูค่ะ
หนูเรียกแม่อยู่ หนูบอกว่าจะเอารองเท้าให้มาม่า